All Fazzio.
ใหม่ Yamaha Fazzio Hybrid Connected รถจักรยานยนต์ออโตเมติกแฟชั่นดีไซน์เทรนดี้เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ ดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์ ตกแต่งได้หลากหลายสไตล์ในแบบที่เป็นคุณ น้ำหนักเบา ขับขี่ง่าย นี่แหละคู่หูคันโปรดของคนรุ่นใหม่ ชมและทดลองขับได้ที่ ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ 16 สาขาทั่วทั้งจังหวัดเพชรบูรณ์ หรือโทรสอบถามที่ 056 701 777
All New Yamaha Fazzio.
New Style My Gen.
วันที่ 4 กันยายน 2565 ศูนย์วิทยุรับแจ้งเหตุโรงพักชนแดนรับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์เก๋งชนกับรถยนต์กระบะ เหตุเกิดบนทางหลวงหมายเลข 1205 สายชนแดนถึงวังหินบริเวณหมู่ที่ 5 บ้านหนองตาดตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ จึงประสานพนักงานสอบสวนแพทย์เวรโรงพยาบาลชนแดน พร้อมอาสาร่วมกตัญญูชนแดนอำนวยความสะดวก ที่เกิดเหตุพบรถยนต์เก๋งยี่ห้อซูซูกิสีดำหมายเลขทะเบียน 5กไก่ฮนฮูก 2074 กรุงเทพมหานคร สภาพด้านหน้าของตัวรถพังเสียหาย พบคนเจ็บเป็นคนขับซึ่งติดอยู่ภายในรถยนต์คันเกิดเหตุ ทราบชื่อคือนางปราณีเกิดนานอายุ 32 ปี อยู่บ้านเลขที่ 97 หมู่ 7 ตำบลซับเปิบ อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ บาดเจ็บสาหัส ทางอาสากู้ภัยเร่งให้การช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลชนแดน ใกล้กันพบรถยนต์กระบะ 4 ประตูยี่ห้อโตโยต้าสีขาวหมายเลขทะเบียน 1ขอไข่ดอชดา 1885 กรุงเทพมหานคร สภาพด้านหน้ารถพังเสียหายมีผู้ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ภายใน ทราบชื่อคือ10ตำรวจโทคุณากร ยุบลเขตอายุ 25 ปีเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนตชดโป่งตะแบกตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเจ้าตัวนั่งอยู่ในรถในสภาพที่มึนงง และทำท่าจะไม่ยอมลงจากตัวรถ เบื้องต้นทราบว่ารถยนต์กระบะกำลังเดินทางจะไปที่โรงเรียนบ้านโป่งตะแบกตำบลพุทธบาท ส่วนรถเก๋งจะเดินทางไปที่อำเภอหนองไผ่ถึงจุดที่เกิดเหตุรถเกิดเสียหลักชนประสานงานกันอย่างรุนแรงทำให้รถทั้งสองคันพังเสียหายยับเยิน ขณะที่ผลคดีต้องรอให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกองวิทยาการพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบที่เกิดเหตุให้แน่ชัดอีกครั้ง
วางบนสติ๊กเกอร์เลยแล้วก็ดาม วางบนสติ๊กเกอร์แล้วดามขา ดามขาเลย
ประกันด้วยวะเนี่ย น่าจะมี
ทุกอย่าง